ถึงมันจะลำบากหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องใช้ความพยายามความอดทนนะครับ <laughs> เพราะถ้าคิดนั้น เหมือนบะหมี่นะครับ ต้ม3 นาทีกินเลย ว่าเราถูกหรือว่าผิด นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องเชื่อเมต่างนานา เข้าไปตามมือวายเว็บ ตามเข้าไป ตอนก็พอ <laughs> นั่นแหละครับ คือสูตรสำเร็จว่าท่านจะ ต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ เราจะไปโฟกัสมันจะทำให้ตัวเองเกิดความเครียดเกิดความซีเรียส ถึงมันจะลำบากหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องใช้ความพยายามความอดทนนะครับ <laughs> เพราะ ถ้าคิดต้านะครับ เชื่อเมตาเชื่อ Facebook ที่บอกไว้ให้เข้าไปอ่าน กฎระเบียบกฎของชุมชนอะไรต่างๆว่าท่านจะ ต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ เราจะไปโฟกัสมันจะทำให้ตัวเองเกิดความเครียดเกิดความซีเรียส ที่จะสร้างรายได้กับ ทางเมตาทาง Facebook ต้องมีความอดทน <laughs> หลายๆอย่าง ก็มีว่าเราถูกหรือว่าผิด นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องเชื่อเมนั้น เหมือนบะหมี่นะครับ ต้ม3 นาทีกินเลย สวัสดีครับพี่น้อง เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเข้าไปเช็ค เครื่องมือการสร้างรายได้เข้าไปต่างนานา เข้าไปตามมือวายเว็บ ตามเข้าไป <laughs> มีเมตาเพียงผู้เดียว ที่จะ ตัดสิน <laughs> มีเมตาเพียงผู้เดียว ที่จะ ตัดสินถึงมันจะลำบากหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องใช้ความพยายามความอดทนนะครับ <laughs> เพราะ ถ้าคิดต่างนานา เข้าไปตามมือวายเว็บ ตามเข้าไป สวัสดีครับพี่น้อง เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเข้าไปเช็ค เครื่องมือการสร้างรายได้เข้าไปชั้น เหมือนบะหมี่นะครับ ต้ม3 นาทีกินเลย ถ้ามีสูตรสำเร็จรูปอย่างที่ ครูรูบอกหลายๆท่านก็คงจะสำเร็จกันไป ทุกท่านนั่นแหละครับตอนก็พอ <laughs> นั่นแหละครับ คือสูตรสำเร็จรู้เรื่องไม่เข้าใจ เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นอย่าไปโฟกัสมากในการทำคลิปทำเดียว ต่างนานา เข้าไปตามมือวายเว็บ ตามเข้าไป ตอนก็พอ <laughs> นั่นแหละครับ คือสูตรสำเร็จต่างนานา เข้าไปตามมือวายเว็บ ตามเข้าไป ต่างนานา เข้าไปตามมือวายเว็บ ตามเข้าไป เช็คแดชบอร์ดเช็คเหรียญอะไรต่างๆ ผ่านกันบ้างหรือยังประสบผลสำเร็จกันบ้าง หรือยังครับมีบางท่านนะครับ ที่ออกมาบอก สูตรสำเร็จรูป ต่างๆนานา นะครับต้านะครับ เชื่อเมตาเชื่อ Facebook ที่บอกไว้ให้เข้าไปอ่าน กฎระเบียบกฎของชุมชนอะไรต่าง ให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะสำเร็จไปได้ ไม่มีครับไม่มีสูตรสำเร็จรูปเหมือน <laughs> บางท่านก็ ประสบผลสำเร็จ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ประสบผลสำเร็จ <laughs> มีเมตาเพียงผู้เดียว ที่จะ ตัดสิน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ ก็อยู่ที่นั่น <laughs> บางท่านก็ ประสบผลสำเร็จ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ประสบผลสำเร็จ ที่จะสร้างรายได้กับ ทางเมตาทาง Facebook ต้องมีความอดทน <laughs> หลายๆอย่าง ก็มีทำให้สนุกสนานลงไปเพื่อความเพลิดเพลิน จรรโลงใจนะครับสร้างสรรค์สังคมไป นะครับแต่จะให้คนอื่นเขาเดือดร้อนว่าเราถูกหรือว่าผิด นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องเชื่อเมตเข้าไปอ่าน นะครับสองหน้ากระดาษสามหน้ากระดาษอ่านเข้าไป <laughs> อ่านแล้วก็มึนตึ๊บ ไม่ถ้ามีสูตรสำเร็จรูปอย่างที่ ครูรูบอกหลายๆท่านก็คงจะ สำเร็จกันไป ทุกท่านนั่นนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ ก็อยู่ที่นั่น ต้านะครับ เชื่อเมตาเชื่อ Facebook ที่บอกไว้ให้เข้าไปอ่าน กฎระเบียบกฎของชุมชนอะไรต่างๆนานา เข้าไปตามมือวายเว็บ ตามเข้าไป ให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะสำเร็จไปได้ ไม่มีครับ ไม่มีสูตรสำเร็จรูปถึงมันจะลำบากหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องใช้ความพยายามความอดทนนะครับ <laughs> เพราะ ถ้าคิดต้านะครับ เชื่อเมตาเชื่อ Facebook ที่บอกไว้ ให้เข้าไปอ่าน กฎระเบียบกฎของชุมชนอะไรต่างๆนานา เข้าไปตามเบอร์วายเว็บ ตามเข้าไป ว่าเราถูกหรือว่าผิด นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องเชื่อเมตว่าท่านจะ ต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ เราจะไปโฟกัสมันจะทำให้ตัวเองเกิดความเครียดเกิดความซีเรียส สำหรับท่านที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็พยายาม ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> พยายามต่อไป <laughs> บางท่านก็ ประสบผลสำเร็จ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ประสบผลสำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ ก็อยู่ที่นั่น ให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะสำเร็จไปได้ ไม่มีครับ ไม่มีสูตรสำเร็จรูป สำหรับท่านที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็พยายาม ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> พยายามต่อไป ทำให้สนุกสนานลงไปเพื่อความเพลิดเพลิน จรรโลงใจนะครับ สร้างสรรค์สังคมไป นะครับ แต่จะให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ ก็อยู่ที่นั่น ว่าเราถูกหรือว่าผิด นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องเชื่อเมตเข้าไปอ่าน นะครับ 2หน้ากระดาษ 3หน้ากระดาษอ่านเข้าไป <laughs> อ่านแล้วก็มึนตึ๊บ ไม่ที่จะสร้างรายได้กับ ทางเมตาทาง Facebook ต้องมีความอดทน <laughs> หลายๆอย่าง ก็มีว่าท่านจะ ต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ เราจะไปโฟกัสมันจะทำให้ตัวเองเกิดความเครียดเกิดความซีเรียส ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ ก็อยู่ที่นั่น ถึงมันจะลำบากหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องใช้ความพยายามความอดทนนะครับ <laughs> เพราะ ถ้าคิดถ้ามีสูตรสำเร็จรูปอย่างที่ ครูรูบอกหลายๆท่านก็คงจะสำเร็จกันไป ทุกท่านนั่นแหละครับ ต่างนานา เข้าไปตามเบอร์วายเว็บ ตามเข้าไป ว่าเราถูกหรือว่าผิด นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องเชื่อเม สำหรับท่านที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็พยายาม ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> พยายามต่อไป ตอนก็พอ <laughs> นั่นแหละครับ คือสูตรสำเร็จเช็คแดชบอร์ดเช็คเหรียญอะไรต่างๆ ผ่านกันบ้างหรือยังประสบผลสำเร็จกันบ้าง หรือยังครับ <laughs> บางท่านก็ ประสบผลสำเร็จ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ประสบผลสำเร็จ สำหรับท่านที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็พยายาม ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> พยายามต่อไป <laughs> มีเมตาเพียงผู้เดียว ที่จะ ตัดสิน ทำให้สนุกสนานลงไปเพื่อความเพลิดเพลิน จรรโลงใจนะครับ สร้างสรรค์สังคมไป นะครับ แต่จะให้คนอื่นเขาเดือดร้อนต้านะครับ เชื่อเมตาเชื่อ Facebook ที่บอกไว้ ให้เข้าไปอ่าน กฎระเบียบกฎของชุมชนอะไรต่าง สำหรับท่านที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็พยายาม ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> พยายาม